สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ แต่ว่ากว่าจะลงได้ก็น่าจะสายๆแล้วล่ะครับ เดี๋ยววันนี้นำมงคลหลวงปู่ทิมนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวมันจะหายไปหมดนะครับ ฝากเอาไว้ทาง YouTube นี้นะครับ ดูเนื้อหานะครับ ทุกคน เนื้อหาชุดนี้นี่ เป็นชุดที่บอกได้เลยว่าหายากอยู่เหมือนกัน ตามข้อมูลเลยนะครับนะ ที่ว่าเป็นตัวข้าวสาร ข้าวเหนียว เอามาแช่น้ำนะ แล้วก็มาบดด้วยครกหิน ปั้นๆเป็นก้อนรอเพื่อที่จะทำมงคลมาให้ผู้เคารพศรัทธามาร่วมสร้างวัดละหารไร่ช่วยกันนะครับ ปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็ไปผสมว่าน ผสมมวลสารโน่นนี่นั่นนะครับ ชุดนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะออกมาเป็นเนียนมากนะครับ แต่บางองค์ก็จะเป็นออกกระยาสารทนะครับผม นี่นะ ในชุดนี้นะครับ ก็ถือโอกาสเอามาแชร์ เอามาแชร์นะครับ ทุกคน ให้เห็นเนื้อเหล่านี้นะ ท่านไปเจอที่ใดนะครับ แอดมินในส่วนตัวนะครับ นะ ในส่วนตัวนะครับ ท่านเก็บได้เลยนะครับ ส่วนพิมพ์ค่อยว่ากันนะ เนื้อหาเหล่านี้เขาจะมาเป็นชุดของเขานะครับ เขาจะมาเป็นวาระของเขาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกพิมพ์แหละ มันหลายพิมพ์อยู่ อันนี้เป็นพิมพ์ศิวลี แล้วก็มีหลังพัดยศนะครับ เนื้อนี้นะ จำให้ได้นะครับนะ เดี๋ยวมาดูเนื้อต่อไปนะครับ มันจะออกมาเป็นทางโซนของพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้กดยันต์ 5 นะครับ เนี่ยครับ เนื้อเขาจะเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะ ส่วนท่านใดที่ดูแล้วนะครับ มีความเห็นประการใดก็แชร์ข้อมูลกันครับ หรือก็ศึกษาร่วมกันไปนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับผม ก็ใช้วิจารณญาณก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าบางคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ โดยส่วนตัวแอดมินเท่าที่ดู เท่าที่เก็บ เท่าที่ศึกษาสะสมมานี้ ใช้ได้เลยนะครับผม นี่เลยนะ เอาคลิปนี้สั้นๆนะครับ ไม่ยาวนะครับทุกคนนะ ผมเอาเนื้อหามวลสารเหล่านี้มาให้ดู ดูให้จดให้มันจำได้นะครับ เอาให้มันจดมันจำได้นะครับ เวลาเราไปเจอเนี่ย ถือว่ามันเป็นวัคซีนที่ดีเลยแหละนะ เป็นวัคซีนที่ดี เอาดูนะครับนะ เอามาดูองค์ต่อไปนะครับนี่นะ นี่ครับ ซึ่งส่วนนี้ก็เพื่อนพ้องน้องพี่ก็จองกันไปหมดแล้วนี่นะครับ โชคดีที่ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ บางองค์ก็จะมีบอลเห็นไหม มีบอลติดอยู่ ดูนะครับ มีมวลสารนะครับ คราบดำๆก็คราบน้ำมันทาบล็อก ชุดนี้ถือว่าทรงคุณค่าครับผม ทรงคุณค่า ทรงคุณค่า ก็ขอบพระคุณนะ ที่เข้ามาติดตามกันอยู่ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ในส่วนนี้เราก็ไปแบ่งปันในกลุ่มศิษย์ศรัทธาอนุรักษ์บารมีหลวงปู่ทิมนะครับ ใครที่อยากจะได้อะไรยังไงนะครับ ก็ไปนะครับ เราแบ่งกันนะ แบ่งปันกัน แล้วก็ร่วมบุญต่อยอดบุญกันไปนะครับ ทางเดี๋ยวจะแชร์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะแชร์ไว้ให้ แชร์ลิงก์ไว้ให้นะครับผม เอามาดูพิมพ์ต่อมานะครับ แม้กระทั่งพิมพ์ขุนแผนนะครับ นี่ขุนแผน 15 เขาเริ่มมาแล้วนะครับ นี่เนื้อเดียวกันเลยนะครับผม ทีนี้อย่างที่ว่านะ เขาก็จะไปผสมว่านโน่นนี่นั่นไปผงต่างๆ ก็จะเกิดเป็นสีเป็นสันมาให้เราเห็นแบบนี้ ดูองค์นี้นะครับ สุดเลยนะครับผม พี่ชายคนไหนที่ได้ไปโชคดีนะครับนะ พระองค์นี้สุดสวย สุดสวยทรงคุณค่านะครับ งดงามมากๆเลยครับ อันนี้เข้า 15 นะครับ แล้วก็เนื้อเดียวกันนี้เขาจะเข้ามาตั้งแต่ 2508 นะ ไล่มาเรื่อยนะครับ หลากหลายพิมพ์ แล้วก็จะหาย เนื้อพวกนี้จะหายไปเลย แล้วก็จะหายก็จะเป็นเนื้อที่เราคุ้นตากันมาในปัจจุบันนะครับ เป็นเนื้อ ออกเป็นเนื้อปูนก็มีนะ เอาเนื้อปูนก็มีครับ ในยุคนะ ในยุคหนึ่งก็จะมีเนื้อปูน เนื้อดิน เนื้อดินมาน ดินอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะ หรือจะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะ เอาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เทียบเคียงเนี่ยครับผม เห็นไหม เนื้อเหล่านี้นะครับ เจอที่ใดนะครับ ท่านเก็บนะครับ มันสวยมากครับ สวยมาก แต่ใช่ว่าจะหาง่ายนะครับ เนื้อพวกนี้นะ นี่ครับ ดูบอลที่เขาฝัง ปั้นเป็นก้อนใหญ่ๆ คล้ายๆกับลูกอมเอาไว้นะ เพื่อที่จะรอเอาไว้ทำมงคล กดพิมพ์กดอะไรต่างๆ ดูครับ หนาปึกเลยครับ ทรงคุณค่า หลวงปู่ทิม อิสริโกนะครับ บารมี ใครที่ได้ครอบครองยินดีด้วยเลยนะครับ ยินดีด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูพิมพ์ต่อไป พิมพ์ต่อไป วันนี้เอาพิมพ์มาให้ดูนะครับนะ ซึ่งเหล่านี้ เพื่อนๆได้ไปแล้วนะครับผม มีเจ้าของแล้วนะครับ พระทุกองค์มีเจ้าของ ดูสิครับสภาพ ก็ขออนุญาตมาฝากลงไว้ในทาง YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลย ดูสิ สวยมากครับ เขียวเป็นหยกเลยนะครับ แล้วก็มีวรรณะอื่นๆ เห็นไหมครับ มีมวลสารปนๆมาบริเวณเข่าหลวงปู่ เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ มงคลของหลวงปู่ท่าน อันนี้หลังกดยันต์นะครับ เป็นคราบไขขึ้นหมดแล้วนะ พิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ สุดๆนะครับ บอกเลยสุดๆนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ได้ไปนะครับผม ใครที่อยากจะได้ยังไงก็มาเข้าไปในกลุ่มศิษย์ศรัทธารักบารมีหลวงปู่ทิมนะครับ เราก็พอจะมีแบ่งปันกันคนละเล็กคนละน้อยกันไปนะครับ กัลยาณมิตรหลายคนหลายท่าน เพื่อนของน้องพี่ก็เข้าไปอยู่นะครับผม หรือจะเป็นพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์ปู่ทวดพิมพ์นี้อีกอันหนึ่งนะครับ นี่ จำมวลสารให้ได้นะครับ จำมวลสารให้ได้ นี่ครับมวลสาร มันจะต่างกับวาระท้ายนะครับ จะต่างกับวาระท้ายนะครับ เนื้อข้าวเหนียวสุกก็จริงครับ นี่ครับ มันจะมีหลายอย่างครับ เนื้อหาเหล่านี้นี่ เก็บเลยครับ เก็บเลย การันตีได้เลยนะครับนี่นะ สำคัญจะไปเจอที่ไหน เราจะไปได้ที่ไหนมานะครับ เพราะคนตัวนี้เขารู้ รู้แล้วก็เก็บกันแล้วนะครับนะ เอา อันนี้ก็พิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อหาจะเป็นประมาณนี้เลย คำฉ่ำมือมากนะครับ คลาสสิกมากนะครับทุกคน นี่เลย เอา เช้านี้ก็เอามงคลอันนี้มาให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับผม นี่เลยเห็นไหม ดูครับ สวยมาก สวยมาก สวยจริงๆครับ ความเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันทาบล็อก ไม่ว่าจะเป็นคราบไขที่ขึ้นมา ผ่านกาลเวลาความเก่าของเนื้อนะ ใครมีกล้องอะไรนะ หลายๆเอ็กนะครับ เอาไปส่องดู อาจจะสั่นๆบ้างนะ ทุกท่านทุกคนครับ นี่ครับ สีวลี งดงามอย่างยิ่งครับ ดูครับ สวยสดงดงามครับ โอ้โห อย่างนี้ เก็บนะครับนะ เอามาซ้ำมาย้ำให้กันได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอแบบนี้อย่าให้ผ่านไป อย่าให้หลุดมือนะครับทุกคน เก็บได้เลย เก็บได้เลยนะครับ แอดมินบอกเลยนะครับ แล้วก็เนื้อหาที่มันคล้ายๆกันก็มา ก็มีนะครับ มันจะต่อยุคมาอย่างนี้นะครับ ฉ่ำๆแบบนี้ครับผม ก่อนที่จะไปปัจจุบันเนี้ยก็ว่ากันไปพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C นั่นแหละครับนะ บล็อกเหล็ก บล็อกโลหะ บล็อกทองเหลือง ทองเหลืองแต่งว่ากันไป แต่มวลสารตัวนี้นะครับ ใครที่เจอเก็บนะครับผม เป็นอื่นไม่ได้ เป็นอื่นไม่ได้นะครับ เอา วันนี้เอามาให้เห็นกันนะครับ เอามาแชร์ เอามาให้เห็นกัน ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ นี่ รวมทั้งพวกนี้นะครับเนี่ย รวมทั้งมวลสารพิมพ์พิเศษพวกนี้ครับ มันเป็นมวลสารมาลักษณะเดียวกันนะครับ ต้องเข้าใจว่ามวลสารที่เขาทำ เขาเตรียมไว้ ทางวัดเตรียมไว้ มันไม่ใช่มีตลอดปีตลอดชาติอะไรอย่างนั้นนะ คือในวาระนั้นมันหมดก็คือหมด แล้วก็จะกลายเป็นมวลสารชุดใหม่ ไปเรื่อยๆ นะครับ เราก็สังเกต เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่ามันจบที่เนื้อนี่แหละครับ จบที่เนื้อ พิมพ์ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ พิมพ์มันมีสร้างไหม ก็มักจะถามกัน แบบนี้มีสร้างไหม แบบนี้มีสร้าง แต่อย่างอันดับแรกก็ต้องดูเนื้อก่อน อันนี้พิมพ์ขุนแผนสะพายดาบ ดูครับ เนื้อไม่ไปไหนครับ อยู่แบบนี้ แล้วก็พิมพ์อื่นๆ ด้วยนะ มันมีพิมพ์อื่นๆ ที่มาเกี่ยวด้วยครับ เกี่ยวข้องด้วยนะครับ เช่นอันเนี้ย เนื้อเดียวกันนะครับ นี่ครับ มันจะต่างกันความหนึบนะ ความเข้มความอ่อนของมวลสารเท่านั้นแหละครับ มันมีมานานแล้วครับ นี่ครับ ถ้าใครเข้าใจแล้วก็ดูติดตามมาตลอดจะเข้าใจแล้วก็ดูเป็นนะครับ สำหรับมวลสารของหลวงปู่ทิม อันนี้จะออกโทนแดงเห็นไหม ได้มวลสารแล้วเขาจะไปผสม นี่ครับด้านหน้า คล้ายๆ กับลายธงชาตินะครับ แต่ว่าก็จะเป็นสีเป็นสันไป นี่ครับ นี่ครับ ดูง่ายๆ ดูง่ายๆ ดูไม่ยากหรอกครับ มันไม่ใช่ปูนนะครับผม มันเป็นเนียนๆ เลยนะครับนะ พระชุดนี้นะครับ มันจะมาทั้งชุดเลย ผมพยายามเก็บเอาไว้ แล้วก็ตอนนี้ก็หายไปแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่ผ่านผงพาย 2103 มาแล้ว ผ่านเนื้อดินมาแล้ว ผ่านยุคเคลือบยางนามาแล้วนะครับ เข้าก่อน 15 เลยนะครับนี่นะ แล้วพิมพ์ก็เริ่มเยอะนะครับนี่ เริ่มมีมากมายหลายพิมพ์ 12 08 12 12 3 4 มานี้ 15 นะครับผม โอเคนะ โอเคนะ โอเคนะครับผม วันนี้ก็ถือโอกาสเอามาแชร์กันเด้อทุกท่านทุกคนนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์มีสาระบ้างไม่มากก็น้อยเหมือนเช่นเคยนะครับผมนะ ครับ ยินดีกับท่านที่ได้ครอบครอง อย่างเช่นองค์เนี้ยก็ใช่นะครับ ดูนะ เนี่ยแม้จะว่าเป็นโทนดำก็ตามนะครับ ดูดิ วรรณะของเขานะ มวลสารไปทางเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผม นี่ครับ สุดจัด บอกเลยสุดจัดนะครับนะ อ่ะ ยินดีด้วยนะ ถือโอกาสเช้านี้ทักทายกัน แล้วก็ส่งความสุข ความปรารถนาดีถึงกันนะครับ วันนี้เสียงผมอาจจะเพี้ยนๆ นะ ผมลองใช้ไมค์อันเก่าที่เคยใช้แล้ว เอาลองมาใช้อีกเผื่อเสียงเขาจะชัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังทำซาวด์อยู่นะ ไม่รู้จะมีเวลาหรือเปล่านะครับ ยิ่งโลเทคโนโลยีอยู่นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ส่งความสุขความปรารถนาดี บุญรักษาทุกท่านทุกคน บารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครอง เดินทางปลอดภัย ค้าขายร่ำรวย พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็ทุกไลฟ์ในวันเสาร์ วันอังคาร และวันพฤหัสบดีครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ